ก็กราบสวัสดีทุกคนที่แถวทางบ้านกันด้วยนะครับวันนี้ ผมจะพามาเล่น จะปีนกันไหมเอ้ยไม่ใช่ ผมจะมา เล่นเกมนี้กันนะครับ ก็บล็อกกันแหละ วันนี้ผมจะพากย์เสียงแบบที่ตัว มีคนมาโหลดเลย วันนี้ เราจะ ตรงนี้อะไรเข้ามา ที่เขตตรงนี้ เรา จะขึ้นไปข้างบนกัน ดูนะ เฮ้ย ผมจะทำสิ่งลี้ลับเลย ผมรู้จากที่เขามาละ ผมต้อง ไป ให้ไอเนี่ยมันขยายออกก่อน ผมจะทำสิ่งลี้ลับทุกคน ทุกคนค่อยรู้นะ นี่ผมจะไม่ให้ตัวมันเล็กมากเลยเล็กสุดๆ อุ้ยผมว่ามันเริ่มแล้วแหละโอ้ผมว่ามันเริ่มกดตัวมันไม่ได้ละ เพราะผมมองไม่เห็นละผมจะแทบจะมองมันไม่เห็นละ ผมจะไปเลยแล้วกันนะ แม่น้ำพี่ฟ้าที่แม่น้ำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ ต้องดูตามกำแพงไหมทุกคน มันจะมีปุ่มที่อยู่ตรงกำแพงนะครับ เปล่าวะไม่ใช่หรอ ต้องเดินตามดูเอ๊ะแต่แถวตรงนี้แหละผมว่า เฮ้ มาดูกันว่าจะเจออะไร <coughs> เจอกับปุ่มกดไหม เนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงทุกคนนี่ไง เฮ้ยเกือบกดได้แล้วอ่ะอะไรอ่ะ ลอยตรงนี้แหละ กดเลย นี่ครับตรงนี้แหละ แต่ถ้าผมตายแล้วผมไม่อยากอะไรเลยอุ้ย โอ้ย มันจะมืดนะครับทุกคน เป็น มันก็จะมืดด้วย สร้างเสร็จแล้ว ผมว่ามันยังไม่เล็กพอ โอ้ เล่นใหม่เลยอ่ะ
อะไรนะพ่อของเธอคือท่านประธานจริงเหรอ
มา โอ้ยเสียวไส้ว่ะ
ท่านประธานจิง
ต้องเริ่มใหม่หมดเลยโอ้
ลูกโตขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไรวะ
แถมยังเป็นฝาแฝดอีก
ตัวมันยังไม่เล็กพออีกเหรอผมมองไม่เห็นแล้วนะ
ท่านประธานจิงยังไม่ได้แต่งงานไม่ใช่เหรอ นี่เป็น James, pay attention!
มัน ตีนไม่ได้
เหมือนท่านเรากับแก
มา กลับมาละ เฮ้ย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ทำไมเราได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะอ๋อนี่ไง ปรับให้เอ้ยไม่ต้องปรับปรับดีกว่า เพราะเราจะได้ลอยไม่ใช่ เราจะได้อันนี้ได้ง่าย ไม่ตายไม่ตาย เบียดบินแล้วอ่ะถ้าตกมาจากที่สูงมันก็ตายถ้าตกมันก็ตายไงถ้ามันเป็นอมตะ นี่วุ๊บวุ๊บเชี่ย มา
พวกเธอทำอะไรกันแต่ฉันดูให้ไปทำงานกันเหรอ
ขยายให้เล็กที่สุดที่จะทำได้
ใช่ อีก2 วันมา
นี่เราตัวเท่าเขาเลย มันเล็ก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 
ดูเหมือนจริงไปฉันจริง
เล็ก
ที่จริงอะไรฉันยังไม่ได้แต่งงานเลยนะ
เล็ก
แล้วเด็กตัวใหญ่เมื่อไหร่แต่งกัน
มันอะไรมันจะเล็กสุด
เธอเรียกพ่อฉันว่าพี่ชาย ฉันไม่ควรเรียกเธอว่าป้าเหรอ
เล็กที่สุดเพราะว่ามันผมเห็นมันจะเกิดอยู่ข้างบนอยู่
เจ้าตัวเล็กไร้มารยาทแกทำชุดฉันเปื้อน แม่ของฉันบอกว่าคนที่รังแกคนแก่และเด็ก เป็นพวกที่ไม่มีการศึกษา แม่ของเธอไม่ได้บอกเธอหรือ แก
ซื้อเทียนยาเทียนกับเด็ก
พี่คะ พวกเขาเป็นคนแรกที่ทำลาย ชื่อเสียงของ
เฮ้ย
เธอจะทำอะไร
ไม่ต้อง ลูกของเธอเป็นเพื่อนสนิทกันก่อน
จริงเหรอ
แน่นอนเอาลูกสิวายเชื่อ
ไม่อันลูกอย่าบอกพี่เขา
เฮ้ยผมว่ามันเล็กสุดละผมมองไม่เห็นแล้วแหละ โอเค
น่ารัก
มาดูกัน โอ้เชี่ย
แกมาที่นี่เพื่อป้ล่อยข่าวลือ
โอ เจ็บ มาเฮ้ยมันจะอยู่แถวๆ
เจ็บนะ
ตรงเนี้ยตรงนี้บินไป
แกตายแล้วเหรอ
โอเค
จากพวกมันเดี๋ยวนี้ อันอย่างอันนวล
The film was translated and narrated by MV.
ใครอนุญาตให้คุณ รังแกเด็กแบบนี้คุณต้องการอะไร แกเอง
เฮ้ยนี่ไง
แกเป็นแม่ของเจ้าตัวเล็กสองคนนี้ แกสอนให้เขาปล่อยข่าวลือแบบนี้เหรอ
ผมว่าผมขอร้องแหละต้องได้
แถมยังบอกว่าพวกเขาเป็นลูกนอกสมรสของพี่
เฮ้ยได้เร็วได้เร็วว่ะ เอาว่ะ
ลูกนอกสมรสเหรอ เด็กพูดไปตามประสา
Oh no เดี๋ยวมันก็มืดด้วย
หน้า
เชื่อผม
แกมีความสุขไม่น้อยนะแกไม่ของอะไรครับแก
อุ๊ย แค่ตะกู อะไรของมึง เอ้า ไม่ฆ่าเหรอ จริงเหรอมึงไม่ฆ่าเหรอ อ๋อ มาเลย ขอลองใหม่ โอ้ยผม สุดแล้วนะ เกือบ แต่โอ้ย
ผมเข้าใจครับ
กู
ท่านประธานจิงคะดิฉันจะพาพวกเขาออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เบื่อเว้ยเข้าใหม่อีกแล้ว เร็วๆเพื่อนเร็วๆ
อันหนวด ลูกไม่เป็นไรนะ จิงเป่ยเชิญคุณรู้ไหมว่าคุณผลักลูกสาว
โอ้อะไรเนี่ยต้องขยายเล็กเหรอ ได้เรามีแบบ หมดเจ็บแล้ว การขยายเนี่ย
ร่างกาย รีบไล่เธอออกไปเดี๋ยวนี้
แสดงว่าไอ้นั่นก็ตายแล้ว
ผู้หญิงอัปนะ ดูเหมือนว่าแกจะสอนลูกชายได้ดีนะ หัดโกหกตั้งแต่อายุยังน้อย โตขึ้นคงเป็นภัยสังคม คุณกำลังใส่เด็ก
คานละ ต้องคานละ
ใครกันแน่ที่เป็นตัวปัญหา แกกล้าพูดกับฉันแบบนั้นได้ยังไงรักษาความปลอดภัยเอาเธอออกไปให้พ้นหน้าฉันเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็น ผมจะไปเอง
หยุด
คุณจิงครับมีคำสั่งอีกไหมครับ
ตอนนี้เป็นเวลาทำงานคุณคิดจะไปไหนกลับไปที่โต๊ะทำงาน ฉันให้เวลาคุณ10 นาที เพื่อคิดข้อเสนอ
พี่จิง
โอ้ย
ทำไมท่านไม่ไล่พวกเขาออกไปล่ะ
ทุกคน
ไม่ใช่ผมทำ
ไงดีอะ
จะเป็นความต้องทำงาน
อะไรเนี่ยโอ้ยส่งอะไร ส่งดีมันแหลกนะเว้ย เล่นเกมอยู่นะเว้ย
จริงๆแล้ว ไม่น่าจะ
เฮ้ยผมว่า
ตอนนี้ฉันเราต้องทำงานไม่จำเป็น ฉันไม่มีการต้องทำ
อุ้ย
ไปทำที่บ้าน
ร่วมมือร่วมมือ
ร่างกาย
อู้อุ้ย
ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา
อู้เฮ้ย ขออีก ขออีก อุ้ย ไม่ดี มันจะเป็นไง โอ้ย นี่นี่เอ้ย เอ้า จะเปลี่ยนทำไมเนี่ย โอ้ ไปเลยไอเนี่ย ออกไป โอ้เกม เบื่อเว้ย เกมนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าผมกั้นหายใจไว้นานๆตรงนั้น ผมก็ไม่รอดดิ นี่เข้ามา โอเค ตรวจสอบตั้งแต่ตรงนู้นเลย ลุย
ไม่ใช่
นอนใจ เป็นอะไร แล้วเธอจะเป็น
ฉันว่าพวกเขา
ตอนนอน Baby fool baby fool so cute
อยู่ในห้องพัก
รอนานไหม เอ้า เกมกวนตีนว่ะไม่ได้ละ